เย้
สนุกมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเชนณัชพลเชื้อปัญญาโรจน์ครับ
โอปอนะครับกิตภาธรครับ
บอย YourMOOD ครับผม
บอสณัฐกิจจ้า
วันนี้เราก็อยู่กับพวกพี่ๆนะครับผมทีมงานนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาดู อี พี หนึ่งนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
อุ้ยเธอตื่นเต้นไหม
สุดๆครับ จริงๆแล้วผมดูตัวเองแล้วผมเขินอ่ะ
อ่า
เขินไหม
เขินครับ
แปะเลยได้ไหมเนี่ย
เขินอะไรหรอเขินอะไรหรอ
เขินเขินตัวเองหรือเขินข้าง
เขิน เขินหมดเลยครับ
เริ่มเลย ตื่นเต้น
หลายคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าในโลกใบนี้ มีสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่าง
ชอบเพลงเพลงดูตื่นเต้น
เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว พวกกลายพันธุ์ พวกฮีโร่แบบในหนังที่มีพลังปกป้องโลก และอื่นๆ อาศัยปะปนอยู่กับมนุษย์เราด้วยหรือเปล่า แต่ก็ยังคงไม่มีใครรู้คำตอบได้แบบชัดเจน แม้แต่ตัวผมเองที่ชื่นชอบเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้ และอาจจะมีแน่ๆ นั่นคือ
แปะแปะเลย
เอาละเอาละ
แปะแปะตัวเองแปะตัวเองได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลย
เริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวรอร้องขึ้นมาก่อน
รอคู่ไปได้เลยนะครับรอคู่ไปได้เลย
เอาไปหนึ่งนี่แน่
รอแปะนักร้องครับ
แปะตัวเองเลย
อุ้ย
โตเลยค่ะ
อันตุเย่
แกะไม่ได้
เพลงเพราะเหลือเกิน
สุดยอด
ขอบคุณครับ
หนึ่งดวงครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ย
ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป เธอก็เหมือนเคยเรื่องใหม่
สดใสขึ้นตารอยยิ้มฉันเปลี่ยนไป เธอ
แบบพี่บอยพี่บอยพี่บอย
โอ้โหเอาเลยครับ
คนมันฟัง
รู้รู้ร้องตั้งนานแล้ว ก็จะมีแค่เธอ
มึงแน่ใจนะว่าไปแล้วจะเจอ
ก็มีความเป็นไปได้นะ
มันก็ต้องเจอดิวะ อย่าดับฝันดิหลุยขับมาตั้งนาน
อุ้ยแสงสวย
เฮ้ย
อุ้ยแสงสวยโอ้โห
สวย
เฉยๆเจอเลยก็ดี
เขาถ่ายที่ไหนกันน่ะ
โอ้โห
โอ้ยบอกเลย
วันที่สองแล้วนะเว้ยโยยังไม่เห็นจะมีอะไรเลย
หรือเราจะมาผิดฤดูวะ
แต่จากที่กูเช็คมา เขาว่ามาตอนไหนก็ได้นะ ขอแค่ฟ้าเปิดอะไม่เกี่ยวกับฤดูซะหน่อย
หรอ กูขอแป๊บนะ มาเถอะอยากเห็นแล้วมาเถอะมาเห็นเถอะอยู่ขัดไปหมดแล้ว
เฮ้ย หรือว่าเราต้องใช้ทางจิตสื่อสารวะ
โซเมตอะ
เอามือขึ้นมา
ฮะ ขึ้นอะไรวะอีผัก
อ่าคุณทำตามนะคะ
แบบนี้ ถูกต้อง
ตอนนี้ครับผมมันทำไม
เซลฟี่ เซลฟี่หน่อย
เอามือขึ้นมาทำแบบนี้
ใช่เหรอวะอีผัก
เออเขาทำแบบนี้จริงๆ พร้อมนะ ทุกคน เงยหน้า หลับตา
โอเค
ดูไงอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลย
ฮะ
ถ้ามึงไม่หลับตาเดี๋ยวกูจิ้มตาแตก
โอเคโอเค
โหดซะเลย
โอเค
โอเค พร้อม หลับตานะทุกคน
ค่ะ
แล้วอธิษฐานในใจพร้อมกันว่า อยากพบ
อยากพ
อยากเจอ
อยากเจอ
เห็น
อยากเห็น
ช่วยออกมาปรากฏชัดๆ
อุ้ยแปลกๆแล้วอันเนี้ยหมายถึงอะไร
ช่วยออกมาปรากฏชัดๆ
อันนี้หมายถึงอันนี้หมายถึงอะไรอ่ะ
แหม
มันต้องสาธุด้วยเหรอวะ
เออ พร้อมกันเร็ว สา
ธุ กูลืมตาได้ยังวะ
เออลืมไปแล้ว
ยังไงล่ะ
เครื่องบิน
หน้ามีความหวังไหม
ยู เอฟ โอ เขาใช้ Google Map ปะ อันนี้
มีบ้างมีบ้างการหลง
เฮ้ย เก่งชัดอ่ะ
นกบินไหมนกนกไป
แสงจุดๆที่กำลังวิ่งไปมา เขาว่าเป็นแสงจากยานบินไม่ทราบชนิด และนั่นก็หมายความว่า
ทำมืออะไรของมึงไว้ผัก
ขอพลัง
อ่าพวกเราขอพลัง
ต่างดาวเลยล่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ผู้ที่มาเยือนโลกมนุษย์
เหมือนเดิมครับ
เย้
โคตรเท่อะ
เอาเลยเอาเลย
มาละเฮ้ยโหแอบแปะด้วย
เอาแบบซักยากอะ
จังหวะ
เตรียมละ ท่านต้องเริ่มละ สุด
ก็นั่งตรงข้ามเลยดิ
นี่
ผู้ชายคนนี้ ดูแปลกๆแฮะ กางร่มเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ ยังใส่แว่นดำอีก แสงแดดอะไรก็ไม่มีแล้วนะ ทำตัวดูลึกลับแฮะ แต่งตัวก็ไม่เหมือนกินต้มเลือดหมูเลย
เข้าใจยังพี่
ใช้ยิ่งเหมา
เข้าใจยัง
อะไรกันครับเนี่ย
ท่านกินเลือดหมูกี่ตัวครับท่าน
จังหวะนี้ต้องให้หัวใจท่านค่ะ
ชามละสี่พัน
หมดร้านแล้วอะ
ทำไมมันชามใหญ่ขนาดนั้นอะ
หิวเลย
คนบ้าอะไรจะกินหมด พิลึก
อุ้ย
เออ
ตาย
ท่านเดี๋ยวติดคอ
ท่านค่อยๆท่านจมน้ำหน่อย
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ หมดได้ไงวะ หืม
โอ้โห เอาไปเลยเอาไปเลยให้หมดเลยเอาไปเลย
ท่าน
เอาไปเลย
เลย กินขนาดนี้ก็เอาไปเลย
ขนาดนี้
จะกิน
ต้องให้นะ
คนเนี้ยลูกค้าประจำพิเศษใน วี ไอ พี
เฮ้ยมีประจำกับพี่ด้วยเหรอ
แรงกิ้งพี่ล่วงละ
จบกันนะ
น้องโยน้องตกอันดับนะคะ
น้อย
โดนแย่งละ
คิดจะมาพิเศษกว่าเราใช่ไหม
สามโย
ได้ละ
น้อง เอาแบบนั้นมาสองชาม
เออ
สวย
ให้มันรู้กันไปเลย ระหว่างคุณ กับผม ใครตัวจริง
ศึกต้มเลือดหมูเริ่ม
ของจริง เรื่องต้มเลือดหมู
ให้เขาหน่อย
ให้ให้นักสู้ดิ
ความพยายาม
ปล่อยให้นักสู้
กินได้
ให้นักสู้ให้นักสู้
ใจให้นักสู้
นักสู้หอกกลับบ้านเหรอ
กินด้วยเหรอ
ความพยายาม
ชอบกินเลือดแล้วทำไม โอ้ ของอร่อย ไม่รู้จัก แถมอุดมไปด้วยธาตุเหล็กและโปรตีน
แล้วพี่รู้ปะว่าธาตุเหล็กช่วยอะไร
ใช่ไหม
ช่วยให้แข็งแรงมั้ง ก็มันเป็นธาตุเหล็กอะ
ก็ทำให้แข็งแรง
โอเค
แข็งแรง
ไม่รู้อ่ะ
เล่นเป็นตัวเองด้วย
รู้แค่อร่อย พอใจปะ
ป้องกันภาวะโลหิตจาง
น้องดูฉลาด
ไม่รู้เรื่องแล้วทำพูด
ติดสติ๊กเกอร์น้องตรงไหนได้บ้าง
ชอบส่งออนไลน์
เออพูดถึง ชายลึกลับคนนั้น
โอ้โหเจอเขาครั้งแรกเราคิดถึงเขาเลยอ่ะ
เลย
น้องโยลูก
เราเปิดก่อนตลอด
เห็นมี
เปิดก่อนได้เปรียบ
ดึงดูด
เปรียบ
รู้สึกเหมือนน่าค้นหา
อุ้ย
น่าสนใจ
แปะใจเลยได้ไหม
แปะเลยดีกว่าแปะเลยดีกว่า
แปะใจแปะใจ
ขนาดนี้
ช็อต
ไหนอ่ะ
รอแป๊บเดี๋ยวก็มา
เพราะจากที่รู้สึก ชายคนนั้นคงจะ
รอแสงหมดก่อนมั้ง
ฮะ
เออน่าอธิบายยากอะ
ใส่ใจเกิน
เจอเขาครั้งเดียวก็สังเกต
รู้เยอะ
เอ้ย
คอยาวเนี่ย
ยังไงเนี่ยเพื่อน
ชอบ energy เพื่อนมาก
แล้วเพื่อนก็นั่งอยู่ด้วยนะแบบเพื่อนน่ารัก
น้องแก้มใส ไอคนที่กลัวแสงอะวันนี้เขาจะมาไหม
กลัวแสง อ๋อ วี วี ไอ พี ใช่ไหมคะ
วีวีวี
ปกติจะเจอเขาตอนเย็นแบบมากๆ หรือค่ำ
แล้ววันนี้จะเจอไหม
ๆ น่าจะได้เจอนะคะ เพราะว่าพี่เขามาทุกวัน
ขอบคุณครับ
อ้าวนั่นไง พี่เขามาละ
โอ้มา มาอีกแล้ว
ซีนเปิดตัว
โอ้โห
หล่อจังครับหล่อจังครับ
จังหวะนี้
โอ้ยไม่ใส่แว่นด้วยครั้งนี้ไม่ใส่แว่นด้วย
จะได้เห็นสายตาไปเลย
เออ
เท่เกิน ร้องไห้
ฮาเลยนะ
ร้องไห้ฮาเลย
ที่กูสงสัย
ที่เขาชื่อพัน
ก็ว้าวอยู่นะมึง
สมกับที่นั่งกินมานาน
โอ้โห
ครึ่งวัน
support เพื่อน
ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนะ
ก็หล่ออะแบบหล่อเลยอ่ะแบบได้เลยไม่ติดเลยคือหล่อแปลกดี work ชอบ
ฉีดยา
โดนเล็บหนึ่ง
ชอบชอบความดูเล็บชอบความดูเล็บ
ในเล็บมีอะไรหลักคะน้อง
ไอ้เก้าอี้เก้าอี้
เจ๋งเลยทำไม
เอาเราว่าทำทรงอ่ะ
ไม่อยากมองหน้า
เออ
เอาไงอ่ะ
เออ
กินน้ำแข็งดีกว่า
มองแค่นี้ก็ไม่ได้
หมดแล้วมั้ง
มาละแม่งชามใหญ่อีกแล้ว
แบบนี้เรียกชามได้ไหมหรือ
ชาม
ชอบ
ชาม
เอาแบบนั้นสองที่
เออสู้
สามเลย
หนูหนูปรึกษาเพื่อนยัง
ธาตุเหล็กไง
ชอบเอาชนะครับ
ประโยชน์ต่อร่างกายนุ้ยไม่รู้หรอ พอโลหิตจางอ่ะ กินเข้าไปเยอะๆมันช่วยได้ป้องกัน พวกมึงนี่ไม่รู้อะไรกันเลย ตอนมปลายไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม
โอ้โห
ขิงซะ
เอาความรู้น้องมาเคม
ธาตุเหล็กไง
ธาตุลงธาตุเหล็กอะไรวะ
เรื่องต้มเลือดหมูอ่ะ ผมไม่ยอมแพ้หรอก
เขาเป็นโลหิตจางเหรอวะ
อันนี้ก็พีคไม่รู้เลย
ไอ วี ไอ พี มันคือเราเว้ย ต้มเลือดหมูต้มเลือด
เอาเอากลับบ้านทุกวัน
ไม่เคยหมด
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
เออ
ตอนนี้คือเลือดเข้มข้นสุด อ่าเริ่มที่โอปอค่ะ
ครับก็ตื่นเต้นครับ
เอ้ย
แล้วแล้วเราใส่ใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอจริงเจอครั้งแรกคืออย่างนั้นเลยเหรอ
ก็เราเก็บรายละเอียดไงครับ
เออ
ไหนตอนมองเขาที่ร้านต้นมันหมูมองยังไงมองให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ยมันหล่อขนาดนี้เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาฉันเราไปจากตรงนี้ที่ แล้วเราอ่ะเราเรามองเขาเรายังไงเราหันหลังให้เขาเลยอ่ะ
มองเหรอมองเหรอก็ก็มองดิ
สู้
พี่บอย
พี่บอยด้วยค่ะ
พี่พี่บอยต้องการหัวใจเปล่า
ต้องการหมอนตอนนี้ต้องการหมอน
เอางี้มีคำถามห่อกลับบ้านใครกิน
น้องสาวครับ
เออเสริมสร้างเหล็ก
สนิมไม่ขึ้น
เอาเถอะตอนนี้หัวใจฉัน
ต่อค่ะ
อุ้ย
นี่ลอยลอยนี่ลอยมาวะเนี่ยไม่ได้เดินมาเนี่ยลอยมาวะเนี่ย
เออเออเออเราดักเจอ
เว้ยเอาละเอาละ
เอาละดักรอแล้วหนึ่ง
เตรียมหัวใจแล้วไม่รู้อ่ะฉากนี้น่าจะมีหมด
ชอบกินเลือด
เขาดมเลือดใจเย็น
ใช่
ดมเลือดหรือดมอะไรดมมือ
เราทำไมงั้นเราก็พวกเดียวกันสินะครับ
พวกกัน
อย่าเล่นกับไฟค่ะ
อย่าเล่นกับระบบ
ระบบยิ่งลวนๆอยู่เลย
ใส่ตรงใส่ตาเธอเอ้ย
ทำไม
ชอบซีนี้ชอบ
เพลงเพราะอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเพลงเพราะ
อุ้ยเธอเพิ่งรู้ตัวเหรอ เออฉันเพิ่งเคย
ฉันชื่อพันธุ์แล้วท่านชื่ออะไร
ผมชื่อ โยครับ
เออทำตัวทำไมต้องแอบยิ้ม
ต้มเลือดหมูจงเจริญใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
คำมือแหละ
ฟินข้างฟินไปอ่ะไปแล้ว
แช่เย็นไว้นะ เก็บไว้ทานได้หลายมื้อ แต่ทานสดๆ ใหม่ๆ จะอร่อยกว่า
ใส่ใจคุณภาพ
หวานกลิ่นก็หอมเย้ายวนใจสุดๆเลย
นี่คือต้มเลือดหมูหรือโย
โอ้ย
โบกมือลา แล้ววันหน้าพบกันใหม่ ทันโย
เพลงก็ดี
ชอบปุ๊บเมื่อกี้ค่ะแปะหนึ่ง
เออ
เพลงแล้วพอทุกเพลง
โอ้ยโอ้
บ้าอะไรกับคน
ผมว่ามีเอเลี่ยน
เบาได้เบาเพื่อนอีผักเออแล้วไงอีก
ยังไงอีกอะ
อืม
โอ้น่าฟินมาก
หอมเหลือเกิน
ยังไง ยังไง เดี๋ยวยังไงครับ
แกโบราณเข้าด่วนค่ะใกล้เกินไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เข้าค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เลือดหมูเขาอยู่ในมือค่ะไม่ได้ที่คอ
ตอนนี้ค่ะเลือดไม่เดินค่ะตอนนี้
ไม่รู้เลือดโยหรือเลือดหมูหอมกว่ากัน
สายฝน
ชี้ชัด
อ่ะเช่าเลยค่ะ
เธอเขาบอกหอม
ย้ายมาย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย
ย้ายค่ะ
เก็บของแล้วเธอจะมาทำไม
ตาแหลมใต้
เล่นยืนยิ้มอยู่คนเดียวบาหรือ
ขายหัวใจ
ผมบอกเลยนะตัวท็อปของคนเนี้ย
เอ้ย
ไม่ได้เปิดมานานเนี่ย
เหมือนผัก
ห้องนี้ก็เนี่ย
ว่าเขาพัก
ตัวมีแอร์อย่างเย็นๆอยู่เลยไม่ได้เปิดนะเนี่ย
เย็นได้ไง
นี่ก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวเราใส่มีรสสุด
ทำอะไร
น่ากลัวนะ
พี่พอจะ เออพี่
โดนเส้น
เอาละ
ผมก็พักอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ให้หัวใจค่ะ
หัวใจ
สามแยกเกิน
ป้าป้าไปแล้ว ป้าไปแล้ว
ป้าไปก่อนใคร
ไม่ป้าบอกไม่มีอะไร
ว่าจะวิ่งอย่างเดียวใช่
อันนี้หนังหนังโรแมนติก
โรแมนติกค่ะ
นี่เราหนังอะไร
อยากได้แบบข้างๆกันเลย ห้องข้างๆกันเลยอะครับ
ไม่ว่าง ว่างแต่ห้องนั้นแหละเหมือนกันแหละไอ้นี่อยู่ห้องเดียวกันไปเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าแค่ข้างๆห้องกันก็พอ ไม่กล้านอนด้วย
shipper ตัวจริงค่ะ
เออผมกลัวมันขโมยของอะครับ
เอา
เขาชอบขโมยของเหรอ วันก่อนหัวใจผีก็ให้ไป
แปะหัวใจค่ะ
ป้าเอาไปหมดเลย
จบได้ไปเลยแหละดวง
คือเท่อะ
โอ้โห
คือเนี่ย
พยายาม ความ
ของคนทั้งนั้นคือ
รักต้นไม้
คงอยู่ยาว
ตอนนี้มีโปรโมชั่น เดือนแห่งความรัก ถ้ามี
เหมือนวันนี้เลยอ่ะ
ไปเลยครับสองคน
ใช้สิทธิ์นะคะ
แปะเลย
วันนี้ก็เป็นสิทธิ์คู่รักได้เลยครับ
อะไรเนี่ย
ท่านไม่ต้องเคิร์มไปหรอก ฉันไม่ได้คิดอะไรกับท่านแบบซับซ้อนเลย
โอ้ย
ฉันแค่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย
ใส่ไม่อยากหรอก
หน่อยเลย
จริงเปล่า
ช็อตฟิวเวอร์
เราแอบจับมือเขาหรือเปล่า
เออ
หาเรื่องหรือเปล่า
ทนท่านไม่ต้องเขินไปหรอก
เราต้องเขินตรงไหนก่อนคะพี่เราต้องเขินตรงไหนก่อนคะ
โฟกัสไม่ถูก
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปกินต้มหนู
ต้มหมูมันต้องหวานมาก
มันหวานมากเลยเนาะ
ทำไมจู่ๆก็รู้สึกคุ้นๆแฮะ คุณคุณ
หัวใจขาดออกซิเจน
ใกล้เกิน แต่ใกล้ได้อีก
ฉันจำกลิ่นท่านได้ ที่จริงแล้ว ท่านก็จำฉันได้ใช่ไหม
อะไรนะ ใครจำอะไร ใครจำได้ เอ๊ะ
พี่สุดหล่อชื่อยายอ่ะ
ชายคนนั้นหน้าคล้ายกันมาก
ผมอยากชิมติมบ้างอ่ะ
โดน
น้องน่ารักมาก
แกใจร้ายเกินอ่ะ
คือแบบโหดมากอันเนี้ย
แล้วแกไม่แบ่ง
ท่านอ่ะใจร้ายเกิน
ใจร้ายมาก
เออ
คนดีอ่ะ
ก็คงแค่คล้าย ช่างมันเถอะ คิดไปก็ปวดหัว
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอาละ
คนที่บอกว่าขโมยคนที่บอกว่าขโมย
มาแบบนี้ใครใคร
ทำเอง
ดูมันไม่ดีนะลูก
แอนแอนแอน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ล็อกห้องเลย
ห้องพันเดียวจะมีอะไร
นี่เนี่ย
บูลลี่มาก
ไม่อยากกลางประตู
บ้านไม่มีใครอยู่ประตูไม่ล็อกค่ะ
ใครเขาออกได้เลย
คืองี้ ผมบอกความจริงก็ได้ คือ ผมกับเพื่อน กำลังศึกษาเรื่อง
ชอบกินเลือด กลัวแสง ชอบดมกลิ่น
ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
หมา
ท่านช่างเขานะ
และไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป
ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาขึ้นมา
ที่บอกในเรื่อง
เสียใส่ใจหรือใส่ไข่
กำลังเคยถกเถียงกันอยู่ว่าในโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่าง เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว มันจะมีอยู่กันจริงไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้ และอาจจะมีแน่ๆนั่นคือ
ทำยังไงอะตอบไม่ได้อะ
แล้วตัดจบไง
ท่าน
อะไรใช่ไหม
คุณคุยหน่อยชวนคุยหน่อย
ยังไงท่านเมื่อกี้ตอนจบ
โอ้โห
คุณท่านจะทำอะไรคะเมื่อกี้
ตามนั้นแหละ จะกัดดีไหมนะ
เอ้ย
จะหลบทันหรือเปล่านะ
ชอบกินเลือด
ว้าไป อี พี หน้า
ชอบดมกลิ่น
อ่ะเป็นยังไงแล้วดูมา อี พี หนึ่งท่านท่านชอบอะไรคะท่านพูดหน่อย
คือออกมาแล้วรู้สึกว่าดีกว่าที่ผมคิดมาเยอะเลยอะด้วยด้วยแบบมีเพลงประกอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จังหวะ
อ่ะต่อได้เลยกับท่าน
นั่นแหละผมผมชอบหมดเลยแบบปลื้มปริ่มมาก
ชอบหมดเลยแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษ
ต้มเลือดหมูเหรอ
เอ้ย
มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถ้าพวกมันมีอะไรดีนะ
เออ
ต้องรอดู
เอออะไรยังไงน้องโย
ครับก็ชอบอะไรอ่ะชอบการดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับน่ารักดี
แล้ววันนี้กินต้มเลือดหมูกับใครนะ
วันนี้วาเลนไทน์ด้วยนะ มีโปรหรือเปล่า
มีโปรพิเศษหรือเปล่าวันวาเลนไทน์
พิเศษใส่ไข่หรือใส่ใจคะ
เออชีวิตลูกเล่น
ในส่วนของเพลงมันดีมาก
ชอบชอบชอบทุกฉากเลยครับ ชอบการดำเนินเรื่องชอบความตลกความน่ารักความ
จริงหมอนหมอนจริงหมอนอะไรพี่เอาหมอนจริง
อย่า น่ารักน่ารักครับน่ารักตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยครับ แล้วก็สนุกอยากติดตามต่อ อยากดูแล้วอยากดู อี พี สองแล้วมีมีให้ดูไหมครับ
ยังค่ะเดี๋ยวเราสัปดาห์หน้า ยังไงคะคุณบอส
ผมนะครับโอ้โหผมว่าเรื่องนี้ก็คือครบรส
จริง
อารมณ์ ตื่นเต้น แล้วตอนจบก็คือมีเหมือน thriller แล้วก็เป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวด้วยโอ้อยากดูต่อนะเนี่ย
ใช่
ดีดีดีคุณทำหน้าที่ดีนะ
เออ
คุณ spoil spoil ผมนะว่า
ปรบมือปรบมือ เออไอไอยังไงให้ทุกคนได้ฝาก
ครับ
ต่อไปหน่อย อี พี ศูนย์ อี พี สองและต่อต่อไป
ครับผมก็ติดตามอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ตอนต่อต่อไปตอนต่อต่อไปได้ทุกวันพุธนะครับผมเวลา
สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
ครับ
ทางช่องสามครับผม แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่อ่า WeTV นะครับ เวลา
เวลาห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งครับผม
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บายนะครับ เจอกัน